สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจัมโบ้ทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้พ่อควานก็ได้พาน้องออกมาเดินเล่นมาอาบน้ำกันนะคะ นี่คือบรรยากาศรอบตัวนะคะ อยู่ที่แม่น้ำมูลบ้านท่าเรืออำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
เลือกพ่อเขา ที่ไหน เลือกพ่อเขา
นี่พ่อควานได้พามา พาน้องมาเล่นน้ำนะคะ น้ำขึ้นเยอะมากเลยนะคะไอ้พอดีฝนฝนตกติดต่อกันหลายวันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับน้องจัมโบ้ด้วยนะคะ จะมีเสียง เสียงรถไถนาเล็กนะคะ ชาวบ้านได้มาดูดน้ำจากแม่น้ำมูลนะคะ เอาไปใส่ไร่นานะคะ น้องจัมโบ้นี่อายุสิบปีนะคะ
มันโดนลง ไหนน้ำไม่โดน
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับน้องพลายจัมโบ้ด้วยนะคะ ทางช่อง YouTube พลายจัมโบ้ family นะคะ
มันใครแน่อยู่ตัวมันเล่นน้ำมาแห้ง เพราะว่าใครแน่อยู่ตัวมันเล่นน้ำมาใครแห้ง อันนี้ใช่ผักหญ้ามัน
ปกติอยู่พัทยาน้องไม่เคย เล่นน้ำ บ่อขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็น อ่างเล็กๆแล้วก็สายยางนะคะ อาบเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ยิง